ต้องให้มีการกดดันใช่ไหมคะถ้าเกิดแบบไปผ่านรอบสอง การที่ท่าน สวทั้งหลายอ่ะท่านก็เป็นผู้ใหญ่แล้วถ้าเกิดรับฟังนะคะการเจตจำนงของประชาชนที่แสดงออกผ่านคูหาเลือกตั้ง
อืม
ก็มันก็ไม่ควรจะต้องมีการแรงกดดันครั้งแรกไม่ผ่านแล้วมากดดันให้ผ่านครั้งที่สองมันก็ดู
ครับ
แปลกๆนะคะแต่ก็ <laughs> ได้แต่หวังแต่ว่ามันก็ไม่ถ้ามันอุบัติเหตุจริงๆรอบแรกไม่ผ่านก็มันก็จะมีการโหวตรอบที่สองอยู่แล้วอะค่ะ
ครับว่า
ก็ประเมินยากเหมือนกันเนาะมันก็อยู่เป็นเรื่องที่อยู่ในใจของท่านสวต้อง200กว่าคนท่านที่ออกมาพูดมีจำนวนน้อยมากที่ออกมาแสดงออกชัดเจนว่าจะไม่ผ่านแน่นอนกับบางท่านที่บอกโอเคจะผ่านให้นะคะ ก็รวมสองส่วนนี้แล้วอะยังไม่ถึงสัก 20-30% ของจำนวนสว
ของสว
250ทั้งหมด
ครับ
ซึ่งส่วนมากก็จะอยู่ในใจนะคะ